สิบหก องศากับโปรแกรม long run เช้าวันเสาร์แบบเนี้ยบอกเลยว่าโคตรฟิน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ โปรแกรมวันเสาร์เราก็ต้อง long run ใช่ไหมโดยโปรแกรมวันนี้นะครับเราจะวิ่ง long run กันทั้งหมด สิบห้า กิโล โดย pace ความเร็วที่เราจะล็อกไปวันนี้นะครับก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้าศูนย์ ประมาณนี้ละกัน ด้วยอากาศที่เย็นสบายแบบนี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้ฟินมาก บางพื้นที่เนี่ยหนาวจนเหลือแค่หลักเดียวเลยนะครับ แบบนั้นเนี่ยหนาวเกินนะครับ ขอแค่สักประมาณ สิบห้า ประมาณเนี้ยพอแล้ว แล้วก็โอเออยู่เนี่ยไม่ยอมไปวิ่งสักที ไปครับผม ลุย เย่ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม long run สิบห้า กิโลในวันนี้ ฟินมากเลยครับกับโปรแกรม long run เช้าวันเสาร์ที่ไปกับอากาศเย็นๆ สิบหก องศาเนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลย หมดแล้วครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ได้พัก หนึ่ง วันเนาะของยะเองเนี่ยซ้อม หก วันต่อสัปดาห์นะครับ เริ่มต้นวันจันทร์เนี่ยก็เริ่มด้วย Easy นี่แหละ แล้วก็สลับมาเป็นโปรแกรม Speed Work ในวันอังคารเนาะสลับแบบนี้นะครับเร็วช้าช้าเร็วแบบนี้นะครับ ทั้งหมด หก วันก็จะมาจบกับโปรแกรม long run วันเสาร์แบบนี้แหละทุกอาทิตย์เป็นโปรแกรมมาตรฐานเลยครับ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็ซ้อมแบบเดียวกับยะนี่แหละ ซ้อมเสร็จแล้วอย่าลืมยืดเหยียด cool down กันด้วยนะครับ ส่วนโปรแกรมวันจันทร์จะเป็นโปรแกรมอะไรเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย